สบายดีพี่น้องมาสักครู่ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยใส่เห็ดละโงกมาเอื้อพี่น้องหมูสามชั้น หนึ่งมักน้ำพี่น้องปิ้งซีนเฮามื้อเว้นนี่ยังอยู่ มามา
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง ลูกก็บอกกินบ่
ข้าวน้องอยากหากินต้มหมี่ต้มหมี่นะแกงหน่อไม้อยากอยู่ว่ะ อยากอยู่กับน้องก่อนเจ้าบ่อยู่แห้งดอกจะกินข้าว มันกินต้มหมี่แล้วก็เจือนข้าวแล้วก็มากินปิ้งหมูอีก
อืมพ่อ
ตูดตูดมาพี่เด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีหน่อยไหมลูกสบายดี นบ เพื่อนนบเอองามงาม
ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน
มันมันอันเฮ็ด เพราะมันบ่ได้นะบ่ บ่ได้แก่บ่อ่ะ
แก ฮอดขึ้น ข้าวแต่ตัวอ่อน
มันบอก เฮ็ดเพาะเด้อคิดแก่ที่มาคนหลาย
ฝนตกออกเลยนะฝนตก
หักไปเอาแต่มือมือไปเอามือนะฮะคือบ่ทันได้แก่
เขาผ่าออกเห็นละโงกเห็นนี่นะ แดงนะ
อะไร อะไรเดี๋ยว
อ๋อก็เป็นไข่
มันยังแดง
เออละโงกแดง ก็เป็นไข่เลย
เออไข่ซ้ำหน่อย
แซ่บบ่เคยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ยามแลง
ภาพลิ้นทองโทงเด้อแลนภาพมันลอก เขาจ้อง
ฮ้อนฮ้อน
ข้าวใส่
บนเขาบ่บนทำไปหา ปลาน่ะ อืม
ไป
ไปแล้ว
น้ำไม่วางก็เอากับเจ้าเหรอไม่ต้องเอาคนเอา
อืม
หอมง่ายไม่ง่ายเนาะ
เขากะเอามือเช้านี้
ผมจะเอาแล้วโอ้มัน เขาคนเดียวเลยเป็นยังไงเขา
โอนตัวนั้นเจ้าของมีหมู มันเอาให้กด
มาไหม มาไหมมา
เอากูบ่ใส่ล่อลูก
มันห้อง
เอากูมันบ่ได้ห้อง
มาเลย เอามาเลยนะ
มันห้องคือคอยห้องคอย
เอามา
โอ้ยเอา
มา มากินแต่บอกก็กินมา
เอาเข่ามันกินบ่ มันกินบ่บอลเข่า
อยากกิน
ฮะ
ทุกคนอยากกิน
จังหน่อย
จงจงอ๋อ จง ก่อน
มันความหมายว่าต้องเอาลงก่อนเหมือนกัน ตอนนี้เข้าใจมัน
มันหักไปกิน มันใส่ท้องมันแวบแต่ก็มันจะกินอีกสักหน่อยแล้ว
สบายดีนะลูก
สวัสดีป้าลุง
เออตอนนี้เออ
ก็ปิ๊
อืม
ก็ปิ๊
เอา
เอาเข้าไทย
ตั้งแล้วมีบอลเห็ดแบบนี้ลูก
แล้วก็มันใหม่เหรอ
ไข่เนี่ย คือหมอดเป็นอะไรโทรศัพท์
จังหวะเล็ดเล็ดบอก
แบตเมิดบ่หมก มันเป็นยังมันคือหวักเลย เลขออกบ่เมืองอันทุก
อืม
ออกบ่เลข นั่นนั่น
จะบลุ
โอ้มีลูกโดดอีก มีลูกโดดอีก
ข้าวห้อน แกงหน่อห้อน
เออเข้าเข้า ไปป้อนเด้อกินแต่ข้าวเด้อ
มาเออเนี่ยหวานหวานนะ แซ่บแซ่บมาเออ
เออ
อืมข้าวหอนบ่
บ่
ลูกบ่
ง่ายนะเพิ่นตัวเพิ่น
มึงนำหลุดมือ บักนะใครจะบักนะนอน ถูก รับกินปริมาณแล้วก็ตื่นแล้วนอนน้อยหนึ่งตื่นแล้วก็บ่นอนแล้วบัดนี้พอแห้ง
ง่ายเนาะ บักนี่เด็กเติบเด็กเติบแล้วก็นอนยาวเลย
บักเนี่ยก็มันนอนนอนเฮิงบักน่ะนอนไว้ไปตื่นไว้นอนนอนบัด คันคันผู้นี้นอนผู้นั้นกวนเลยจ้ะ
แต่เขาก็มันแค่มันมันกลับมันขาดอะไรกันมันเสียนะ
เฮ็ดแบบนั้น เอาเฮ็ดดู
เอากิโล
เรานอนแล้วก็เอื้อยกวนคันเอื้อยนอนกับน้องกวน มันเลยบ่มีไฟนอนบัดนี้
อืม เอาสองคนลูก มัน เนี่ย เหมือนข้าข้อเลย
ข้าวมันอุ่นเลยกินแล้ว
มันขาวนอนเนาะ
เรื่องหยัง
รักเขา
ไม่ขับคือยังอยู่เลย
ติดข้าวมันบ้างแล้ว
นอนก่อนอัดเลยก่อนก็ได้ อิ่มแล้วบ่
อืมจริงเลย
นางงามสลาตัน ปิดงอนเนี่ย
วันนี้เกิดขึ้นวะ เกิดไหม
เธออิ่มแล้ว
อืม
มาพี่น้อง
เอ๊ะ
มากินน้ำกันแกงน้ำไม้ยำแรง น้ำไม้ไปหากะคำแล้ว
ไปจนที่สามโมงแล้วแม่ สองโมงไปอะ มาเรื่องหวานหวาน
ครับเกิดครับเกิด
ก่อนกินหมูหมูซ่าเห็นบอก
ยก ยก
อันนี้หมูกระหอม
ยก
อืมฮ้อนลวกปาก
เงียบแต่เฮือนหลังนั้นเนาะ ไปทางใดเมื่อไหร่เนาะ อืม นั่งดีๆลูก ที่ว่าเขาจ้าเนี่ย ฮะ ไปหาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ความเลยลูก เอาเนี่ย เอาลูกเอา อืม หน้าเป็นคิวจอดก็อยู่ อาจะอยากหายอาจะอยากห้อง อ่ะพี่น้องมาวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย